สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ เอ นะครับสำหรับสเปคของ Acer X หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ เอ ตัวนี้นะครับความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมน Contrast Ratio หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า เอส วี จี เอ นะครับช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็มีช่องต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับนั่นก็คือ วี จี เอ สอง ช่องเลยนะครับแล้วก็มี monitor out นะครับแล้วก็มีสัญญาณ เอ วี out นะครับ Video out แล้วก็ Audio in Audio out สำหรับต่อสัญญาณเสียงเข้าและสัญญาณเสียงออกไปสู่ Amplifier ของท่านนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ เอ ความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะครับมาดูสภาพทั่วๆไปของเครื่องนะครับตัวนี้ contrast เยอะนะครับ contrast ratio เยอะนี่ภาพเนียนกริบเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ด้านหน้าเลนก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับไปทำการทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับไปเลยครับเอาละครับผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น X หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ เอ นะครับความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนมาดูกันนะครับว่าความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนตัวนี้นั้นจะสว่างจ้าสักแค่ไหนนะครับทดสอบกับจอ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับหรือว่า สองเมตรครึ่งนะครับแนวนอนแนวตั้งก็เมตรห้าสิบนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบกับไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันเลยครับทดสอบกับไฟล์ภาพยนตร์ครับอ่ะมาทดสอบกันเลยนะครับอ่านี่นะครับ Sniper นี่นะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันครับอือหือภาพครับคุณผู้ชมครับเนียนกริบเลยครับดูครับ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนครับเหลือเชื่อเลยครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับโอ้โหนี่เปิดไฟไว้นะครับคุณผู้ชมครับดูลำแสงที่พุ่งออกมาเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูภาพครับอือหือ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับโอ้โหภาพเนียนตาเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Acer X หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ เอ นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนครับดูลำแสงใสกริบเลยครับคุณผู้ชมครับ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนครับสำหรับ Acer ตัวนี้นะครับทดสอบกับจอ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหสุดยอดครับแจ่มสุดๆเลยครับทดสอบด้วยฉากบางตอนของภาพยนตร์เรื่อง Sniper นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้โอ้โหความแจ่มความสว่างนะครับ contrast สูงๆนะครับจะได้เปรียบแบบนี้นะครับภาพใสเนียนกริบเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Acer X หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ เอ ตัวนี้ครับดูภาพนะครับโอ้โห แจ่มจรัสทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดาครับ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนี่เหลือเฟือครับ แสบตาครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูครับ อือหือ ความแจ่มความสว่างนะครับของ Acer ตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอ นะครับ ความสว่าง สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับ โอ้โห แสงสีสวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพครับไม่ธรรมดาเลยครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับ สุดยอดจริงๆครับ อือหือ โอ้โห สุดยอดครับ สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนี่เหลือเฟือเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ ดูฉากบางตอนนะครับของสไนเปอร์นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ดูครับ อือหือ ดูครับ สุดยอดแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอ นะครับ ทดสอบกับฉากสไนเปอร์นะครับ โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ย สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ถ้าท่านใดไม่เอาไปนี่พลาดเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดในความแจ่มความจรัสนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูชั่วโมงหลอดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ทุกท่านดูนะครับ ชั่วโมงหลอดกันว่าเหลือ มากน้อยสักเท่าไรใดกันนะครับ อ่ามาดูชั่วโมงหลอดนะครับ เดี๋ยวมาเดินดูใกล้ๆนะครับ ชั่วโมงหลอดนะครับ ใช้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าใช้น้อยมากนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ถึง เจ็ดพัน ชั่วโมงนะครับ ดูภาพครับ โอ้โห ดูครับ ดูภาพครับ
Brag emotional T F L.
อื มความแจ่มความจรัส ของ Acer เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอ ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ แจ่มสุดยอดจริงๆครับ ดูลำแสงที่พุ่งออกมานี้ ประทับใจเลยครับ โอ้โห แสง สองพันเจ็ดร้อย ผมนึกว่าแสง สามพันห้าร้อย ครับ ดูครับ โอ้โห มันช่างน่าประทับใจอะไรขนาดนั้นครับคุณผู้ชมครับ ถ้าอยากได้เต็มจอก็ถอยหลังมาอีกได้นะครับ โปรเจคเตอร์นี่ผมห้องมันแคบนะครับ ระยะมันใกล้นะครับ จริงๆถ้าถอยออกมาสักตรงนี้จะเต็มจอเลยครับ แต่ดูคุณคุณผู้ชมดูครับ ดูภาพความแจ่มความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Acer เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอ นะครับ Sisaket Channel นะครับนำเสนอขายนะครับในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด เดชชาติวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ